อยู่ในธรรมเหล่านี้นะเพราะว่าในด้าน โลกปัจจุบันนี้เราก็ดูแลกันตามสมควรอยู่แล้วนะให้ข้าวให้น้ำดูแลกันตามสมควร แต่ว่าชีวิตเราไม่ได้มีชาติเดียวฉะนั้นได้มีโอกาสมาเจอกันหนึ่งชาติเราก็ควรจะมีสิ่งนี้รวมทั้งแนะนำผู้คนรอบข้างเนี่ยให้มีสิ่งนี้ด้วยแถมถ้าเรา มาปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบันเพื่อเจริญมรรคแบบที่เราทำกันเนี่ยก็ จะเสริมกันแล้วก็เพิ่มกำลังขึ้นจนเต็มสมบูรณ์นะก็หลักๆหลักธรรมที่เป็นพื้นฐานหรือคุณธรรมพื้นฐานสำหรับคนทั่วไปที่ควรมีเพื่อประโยชน์ในภพหน้าเนี่ย ก็จะมีอยู่4ประการ อันที่หนึ่งก็คือศรัทธานะก็ถ้าพ่อแม่เราไม่มีศรัทธาเราก็ไปแนะนำท่านให้ มีศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยศรัทธาเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามีความเชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มีบุตรหลานมีเพื่อนมิตรสหายนะถ้าเป็นไปได้ให้เราจำอันนี้แม่นๆถ้าจะแนะนำใครเรียกว่าแนะนำแล้วดีที่สุดแต่ว่าแนะนำให้เขาเรียนหนังสือแนะนำให้ไปทำงานนั่นนี่จะได้เงินเดือนอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้โอเคทำได้หมดเลยแต่มันเป็นประโยชน์ปัจจุบันแต่ทีนี้คนเราเดี๋ยวก็ตายจากกันเนาะ ถ้ามีโอกาสไหนๆวัฏฏะสงสารหนึ่งมาเจอกันใน ลักษณะหนึ่งก็คือได้เป็นแม่เป็นลูกกันก็หนึ่งชาติได้เป็นสามีภรรยากันก็หนึ่งชาติได้เป็นเพื่อนกันก็หนึ่งชาติในลักษณะนี้ในชาติอื่นๆก็จะไปเป็นในลักษณะอื่นๆต่อไป ไหนๆก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ แนะนำกันให้มีศรัทธานะที่จะแนะนำได้ดีก็คือเราก็ต้อง มีศรัทธาก่อนมีศรัทธาสัมปทานะนี่ก็คือ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะนั่นเองซึ่งทุกท่านก็คงมีแล้วนะ ถ้าเป็นพระโสดาบันก็จะมี 100% เลยตอนนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่ ดูเอาเองก็แล้วกันเนาะ <laughs> นะอันนี้นะครับที่เรามาปฏิบัติมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเดี๋ยวสักหน่อยเป็นสัตทินรีเป็นต้นนะที่บอกไปแล้วนะครับนะจึงเป็นคุณธรรมที่ ควรจะมีหรือต้องมีตั้งแต่ต้น อย่างน้อยจะบรรลุไม่บรรลุก็ ชาติหน้าก็พอมีที่พึ่งพาอาศัยได้บ้างคุณพ่อคุณแม่เราบางทีท่านอาจจะอายุเยอะแล้วสอนสติปัฏฐานท่านอาจจะช็อกไปก่อนว่าโอ้โหไม่รู้เรื่องเลย ศรัทธาก่อนให้ท่านสวดมนต์เป็นต้นนะพุทโธธัมโมสังโฆก็เดี๋ยวโอกาสหน้าท่านก็ไปเรียนบนสวรรค์เอาอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครรู้เรื่องสูงกว่านี้แล้วก็ยิ่งดีเลยแต่นี่เป็นพื้นฐานมี4ตัวอันที่หนึ่งคือศรัทธาศรัทธาสัมปทานะ อันที่สองคือศีลศีลสัมปทาจากไม่มีศีลก็แนะนำชักจูงกันให้เป็นผู้สมบูรณ์พร้อมด้วยศีลไม่เยอะหรอกศีลห้าเท่านั้นเอง เริ่มต้นจากให้ตัวเราก่อนให้เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลห้า นะมีศีลห้าครบสมบูรณ์ทีนี้ความเป็นปุถุชนบางทีก็เผลอพลาดบ้างก็ต้องสมาทานใหม่รับใหม่ทำอยู่อย่างนี้เสมอนะเราก็จะเห็นว่า เราเป็นคนมีศีลอยู่เป็นประจำศีลนี่สำคัญมากนะในคัมภีร์นี่จะมีบอกหลายเรื่องทีเดียวบางท่านนี่ไม่เคยมีศีลห้าเลยตลอดชีวิตพอใกล้จะตายแค่รับศีลเท่านั้นแหละไปสวรรค์แล้ว ฉะนั้นให้เราฝึกอย่างนี้เสมอ นะก็คือให้มีศีลให้ครบไว้ แต่โทษของความเป็นปุถุชนเราอาจหลงผิดไปโกหกก็บ้างก็หายไปหนึ่งข้อก็ตั้งใจใหม่ ให้มาห้าเหมือนเดิมฉะนั้นให้มันผิดหรือไม่มีศีลอยู่แค่นาที2นาทีก็พอหรือ2วินาทีก็พอแล้วเราก็มีศีลเต็มเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าคนใดมีศีลเต็มเนี่ยนะ เวลาตายเนี่ยจะไม่หลงลืมสติตายตายแล้วจะไปสุคติโลกสวรรค์อันนี้สำคัญนะฉะนั้นใครมีญาติพี่น้องก็เหมือนกันเลยทีนี้พอเรามีศีลแล้วก็ไปแนะนำญาติพี่น้อง เพื่อนมิตรสหายให้พากันมีศีลถึงแม้เขาจะขาดบ้างแต่ว่าให้เขามีสัมมาทิฏฐิว่ามันไม่ได้ขาดทุกวันบางท่านก็มีญาติพี่น้องบางท่านก็บางคนนั้นกินเหล้าก็ รับสี่ หายไปหนึ่งก็ไม่ยอมรับอีกกลัวจะผิดไม่ต้องกลัวผิดมันผิดอยู่แล้วปุถุชนนะแต่ว่าให้ยืดเวลามีศีลห้าไปเผื่อตายตอนนั้น จะได้ไปสุคติแต่มีโอกาสผิดก็ผิดไปแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็เอาใหม่ ที่ดีกว่านั้นก็คือทำให้มันเป็นสัมปทาให้มันสมบูรณ์พร้อมอันนี้ก็ข้อที่2เรียกว่าศีลสัมปทานะก็แนะนำกันเนาะญาติพี่น้องเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ยจนทุกวันนี้ในงานพิธีกรรมต่างๆเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็โอ้โหอยากให้ไปสวรรค์กันนะ ก็ต้องมีให้ถึงสรณะกันบางท่านไปวันหนึ่ง3งานก็ต้องถึง3รอบเลยนะอันนี้ท่านก็กลัวเราจะขาดนะท่านก็ช่วยเต็มที่เลยนะให้ศีลอีกก็ให้บ่อยๆนะจริงๆเรารับทีเดียวก็ได้ ขอให้ทำเพียงแต่ว่าบางท่านชอบลืมไงแล้ว ไม่ยอมทำก็ให้ไปรับนะครับทำนองนี้อันนี้ก็ ข้อที่2คือ ศีลสัมปทาข้อที่3คือจาคะสัมปทาให้เป็นผู้เสียสละบริจาคอย่าไปติดข้องในวัตถุสิ่งของต่างๆให้ฝึกสละสิ่งของจนเคยชินอยู่ในใจพร้อมสละอยู่เสมอ เพราะว่าถ้าเราไม่พร้อมสละความตายมาก่อนมันจะเป็นยังไงท่านก็จะยึดวัตถุ ยึดวัตถุยึดบ้านมันจะเป็นยังไงทุกท่านคงรู้เนาะตุ๊กแกอยู่แถวบ้านเอ่ยนะงูเหลือมเฝ้าทรัพย์เอ่ยมาจากไหนเนี่ยก็มาจากอาการเหล่านี้นี่แหละต้องระวังกันเยอะๆเลยต้องฝึกสละวัตถุให้ได้นะ พอถึงคิวละจะได้ละจริงๆต้องฝึกไว้เขาจึงมีการให้ทานบ้างเสียสละบริจาคโน่นนี่นั่นบ้างไม่ติดไม่คล้องบ้างแต่ถ้าเป็นพระโสดาบันก็ 100% ส่วนพวกเราก็ต้องฝึกกันนะแนะนำ คุณแม่พากันไปทำบุญตักบาตรหยอดตู้หรือปล่อยนกปล่อยปลาหรืออะไรก็ตามแต่ที่ออกแนวจาคะเสียสละไม่ให้ติดวัตถุสิ่งของต้องบอกกันนะเพราะพวกเราก็ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่เนาะ แต่คนใกล้ตายยังไงก็โอ้โหไม่รอดแล้ว ก็ต้องรีบปล่อยให้หมดพอปล่อยหมดแล้วนึกถึงพระไว้นึกถึงศีลของตนไว้ มันก็ไปสุคติโลกสวรรค์ได้นะก็ช่วยๆกันเนาะ ช่วยญาติพี่น้องมิตรสหายให้รู้เรื่องนี้ไว้เขาเรียกว่าแนะนำกันนะฉะนั้นแม้แต่การตอบแทนบิดามารดานี่นะท่านก็บอกพ่อแม่มีคุณเยอะมากถ้าเราไปตอบแทนด้วยวิธีการอื่นนะให้เงินให้ทองจนกระทั่งให้ราชสมบัติยังตอบแทนได้ไม่หมดท่านว่าอย่างนั้นซึ่งก็เป็นความจริงอย่างนั้นแหละเพราะพระพุทธเจ้าของเราแสดงจากการตรัสรู้แต่ตอบแทนได้หมดก็คือจากท่านไม่มีศรัทธาให้ตั้งอยู่ในศรัทธาสัมปทาจากท่านไม่มีศีลให้ตั้งอยู่ในศีลสัมปทานี่แหละ จากไม่มีจาคะให้ตั้งอยู่ในจาคะสัมปทา และอันสุดท้ายก็คือ ปัญญาจากไม่มีปัญญาให้มาตั้งอยู่ในปัญญาสัมปทาให้มีปัญญาให้มีสัมมาทิฏฐิให้เข้าใจว่าสิ่งใดๆก็ตามที่เกิดสิ่งนั้นมันจะดับเมื่อเกิดแล้วต้องตายให้เข้าถึงความเกิดความดับอันนี้ก็ปัญญาสัมปทานะก็เริ่มต้นจากตัวเราก่อนเนาะอันนี้ถือว่าเป็น คุณธรรมพื้นฐานเลยที่พวกเราจะต้องมีเพื่อท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสาร4ข้อ ทีนี้เพื่อให้เราเป็นพระโสดาบันจะเพิ่มมาอีก1ข้อเอามาแทรกอยู่ตรงกลาง เพื่อจะได้ปฏิบัติธรรมได้ถูกเรียกว่าสุตตะก็คือข้อมูลคือการฟังธรรมให้มันสมบูรณ์ครบถ้วน จน หมดข้อสงสัยนะบางท่านเรียนเยอะเหมือนกันนะ เรียนไปหลายเล่มสมุดแล้วแต่ยังสงสัยอันนี้ชื่อว่าสุตตะยังไม่ครบ บางท่านเรียนไม่เยอะนะแต่เข้าใจหมดเลย จนปฏิบัติจนเห็นอริยสัจได้อันนี้ก็เรียกว่าสุตตะ สมบูรณ์แล้วสมบูรณ์สำหรับคนนั้นพอสำหรับคนนั้นคำว่าพอสำหรับใครก็คือคนนั้นเขาเลิกสงสัยในการปฏิบัติแล้วเขาปฏิบัติจนเป็นพระโสดาบันได้เขาเรียกว่าสุตตะนะอย่างนี้ฉะนั้นสำหรับพวกเราที่จะเป็นนักปฏิบัติต้องเพิ่มมาเป็น5อัน อันหนึ่งคือศรัทธานี่พูดไปแล้วใช่ไหม2ศีลเอาสุตตะมาไว้ตรงกลางคือสุตตะ4จาคะ5ปัญญา ผู้ที่มีครบสมบูรณ์เนี่ยก็คือพระโสดาบัน